หนึ่งนะคะ10 คนผู้โชค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันนะคะนางสาวนิชนันแสนรัตน์ค่ะนักการตลาดรุ่นใหม่ค่ะ
และกับผมนะครับนายรัตนชัยคำใสนะครับนักการตลาดรุ่นใหม่นะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับจังหวัดหนองคายนะครับ
จังหวัดหนองคายของเรานั่นเองค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะเต๋า
วันนี้เรามาเดินตลาดนัดนะครับ
ตลาดนัดชื่อว่าอะไรคะ
ตลาดนัดคนไทยยิ้มได้นะครับภายใต้ชื่อตลาดนัดชุมชนคนหนองคายนะครับ
ซึ่งเรามาเดินตลาดในคอนเซปต์ที่ว่าใส่ผ้าไทยนั่นเองค่ะ
คอนเซ็ปต์ที่ว่า ใส่ผ้าไทยมาเดินตลาดนะค่รับวันนี้นะครับเราไม่ได้มากันแค่2คนนะครับ
ใช ค่ะ เรามากับใครอีกคะเนี่ย
เรามากับพี่ๆนะครับ กลุ่มสตรีจังหวัดหนองคายนะครับ เราไปพบกับกลุ่มพี่ๆสตรีของเราเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่ๆสตรีนะคะ เดี๋ยวขอให้พี่ๆประธานนะคะ แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางจิรนันท์พรหมหิตา คณะกรรมการขับเคลื่อนอำเภอเมืองหนองคาย วันนี้เราก็ได้มากับคณะสตรีตำบลเมืองหมีของเราค่ะ
วันนี้ค่ะเต๋าเรามาในคอนเซปต์อะไรกันคะ
วันนี้นะครับกลุ่มพี่ๆสตรีของเรานะครับ แล้วก็ในตัวของพิธีกรนะครับ เรามาในคอนเซปต์ชุดนุ่งชุดไทยนะครับ มาจ่ายตลาดนะครับ ที่ตลาดนัดชุมชนคนหนองคายของเรานะครับ
คนหนองคายนั่นเองค่ะ
ก็มีสินค้ามากมายหลายอย่างเนาะแล้วก็มีการนุ่งผ้าไทยเนาะโฟมเนาะ
ใช่
แล้วก็ท่านประธานกลุ่มเนาะก็มีการนุ่งผ้าไทยของกลุ่มประธานสตรี
สวยมากนะคะตอนนี
ก็จะมีในส่วนของเอกลักษณ์ของผ้าถุงเนาะผ้าถุงเป็นผ้าไทย
้
แล้วก็จะเป็นในส่วนของเสื้อเนาะที่มีเอกลักษณ์ที่สีสันฉูดฉาดนะครับ สะดุดตามากเลยที่มาจ่ายตลาดวันนี้นะครับ
และเราก็จะเห็นว่าผ้าถุงแต่ละลายของทุกท่านเนี่ยจะไม่เหมือนกันซึ่งแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ลายแตกต่างกันไป
ครับสำหรับก่อนจากกันไปนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยากจะให้ท่านประธานกลุ่มนะครับ เชิญชวนนะครับ ให้พี่น้องชาวจังหวัดหนองคายนะครับ หรือผู้ชมคลิปวิดีโอที่รับชมกันนะครับ อยากจะเชิญชวนให้นุ่งผ้าไทยมาจ่ายตลาดนะครับ ของตลาดนัดชุมชนคนหนองคายของเราสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะอื่นก็ ดิฉันก็อยากขอเชิญชวนนะคะคนหนองคายด้วยกันนะคะ มาอุดหนุนสินค้า และที่สำคัญนะคะ เป็นชีวิตจิตใจของเราก็คือการนุ่งผ้านะคะ ผ้าถุงของเราแต่ก่อนมาตั้งแต่โบราณเราก็ใช้ผ้าถุงกันอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็นำเอกลักษณ์ของเรามาใช้ผ้าถุงเดินตลาดมาจ่ายตลาดที่ตลาดชุมชนคนหนองคายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณพี่ๆกลุ่มสตรีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้
ค่ะได้ค่ะ
พวกเราลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่
ค่ะบ๊ายบา
สวัสดีคร
ะ
ย สวัสัดีค่ะ
บบ๊ายบาย